บรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ เฮาสิมา
แล้วเอาหวด
ปิ้งปลา ปลาหมอ ปลาเข็ง
ปิดแก๊สเสร็จแล้วก็หิ้วหวดมา
หิ้วตำบักหุ่งพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงกับปิ้งปลา
เอาหวดมาทั้งฟักทองน่ะ
หลายผู้หลายคน มีตาแปนำเด้อพี่น้องเด้อ แปลาวมากินตำบักหุ่งนำ ลาวมักตำบักหุ่งกับเมียลาวนี่
เมียไทย
กับเมียไทย ลาวคนอุบลเนาะ
เออ ลาวกับผัวคนขอนแก่น
เออ ยามมื้อแลงเฮาสิมาปิ้งตำบักหุ่ง สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ ปิ้งปลาเข็ง ตัวสุกแล้วก็มีปลาเข็งหรือว่าปลาหมอ ปลาหมอปลาแพดพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาแพดปลาหมอ กับพ่อใหญ่แป เบิ่งลาวนั่งคาๆ ขึ้นห่าง กินตำบักหุ่งแก้มกับปิ้งปลาเข็งปลาหมอพี่น้องสู่ผู้สู่คน กินข้าวแลงกับบรรยากาศเย็นๆ ข้างคลอง บรรยากาศวิวดีๆ โอ้ คักหลาย บรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ เฮาสิมา
แล้วเอาหวด
ปิ้งปลา ปลาหมอ ปลาเข็ง
ปิดแก๊สเสร็จแล้วก็หิ้วหวดมา
หิ้วตำบักหุ่งพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงกับปิ้งปลา
เอาหวดมาทั้งฟักทองน่ะ
หลายผู้หลายคน มีตาแปนำเด้อพี่น้องเด้อ แปลาวมากินตำบักหุ่งนำ ลาวมักตำบักหุ่งกับเมียลาวนี่
เมียไทย
กับเมียไทย ลาวคนอุบลเนาะ
เออ ลาวกับผัวคนขอนแก่น
เออ ยามมื้อแลงเฮาสิมาปิ้งตำบักหุ่ง นี่บักหุ่ง เครื่องบักหุ่งเฮากำลังแต่งไว้เนาะ ทุกคน พี่น้องสู่ผู้สู่คน เฮามากินกับตำบักหุ่ง เดี๋ยวปิ้งปลาเสร็จแล้วเฮาก็มาตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแล้วกินข้าวยามแลง อันนี้ก็มีปิ้งหัวหมู เครื่องอันนางสาวแตนเพิ่นสิมาตำบักหุ่ง
เป็นแม่ครัวให้
สิเป็นแม่ครัวให้
นางสาวสี พ่อใหญ่
นางสาวสี บ่าวเฒ่า เออ เครื่องตำบักหุ่ง เดี๋ยวก็สิมาตำ หลังจากไอ้ปิ้งปลาสุกแล้วพี่น้อง สิมาตำกัน กำลังสิตำบักหุ่งเด้อพี่น้องสู่ผู้สู่คน โอ้ย นางสาวแตนบ่อยากออกกล้อง เพิ่นว่าจะถ่ายเอาคนเพิ่นว่า โอ้ย เสียงสากดังฮอดหมู่ 4 พุ้นเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งต่อ ลงมือ ลงมือ บาดนี้ลงมือพี่น้อง แซ่บหลาย
ลงมือพี่น้อง ลงมือ เอาดีๆ เด้อค่ะ กางเกงไผน่ะ
ตำบักหุ่งเฮิง
เดี๋ยวออกมาได้ติ เอาลงโทรศัพท์ได้ติ
แซ่บเวอร์ อร่อยมากมาย
อร่อยมากมาย เพื่อนแปลแล้ว
ปลาเค็งแม่ไข่
เล่นตัวก่อน
แล้วเล่นตัวก่อน
หมูยั่วๆ จ้า
เออ ผู้สาวกินพี่น้อง เป็นตาอายพี่น้องเอ้ย ตำหุ่งถาดหนึ่ง <coughs> ตำหุ่งใส่แป้งนัวหลายๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บดี ปิ้งหูหมูพร้อม
ไข่มัน
ไปบอก บ่ได้ถือขากล้องมาพี่น้องเอ้ย เออ น่า ไปแล้ว
หัวมันมันดี นั่นมาเต็ม ห้องนำกันเป็นนางห้อง
ครับ
ทองไข่ต้องลองดูนะ มันไข่อะ
ไข่ตะกี้
ตำบักหุ่ง
อันนี้ผักหอม ผักหอมคน
แซ่บคัก ปิ้งปลา
ม่วนคำมะเขือเป็นหน่วยเป็นหน่วยก่อน
กัดมะเขืออันหน่วยละคำ เดี๋ยวคิด
คลิปนี้ก็อิ่มแล้วเนาะ ข้าวแลง ตำบักหุ่งกับปิ้งปลาเข็งหรือว่าปลาแพด ปลาแพด ปลาหมอ พี่น้อง กะฝากเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดซับสไครบ์ กะกดหางกระดิ่งให้นำเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศเย็นๆ ตำบักหุ่งกินกับปิ้งปลาแพดปลาหมอ แซ่บพี่น้องแซ่บ ฝากไปเบิ่งในคลิปต่อไป คลิปนี้กะขอเพียงส่ำนี้เนาะ สบายดีพี่น้อง สบาย